ครับ
ถามสักหน่อย คือที่พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นนิมิตให้แก่พระอานนท์นะ
ฮะ
แต่ก็แสดงหมายความว่าพระองค์ยังต้องการอยากจะอยู่ ทำไมพระองค์ถึงไม่อยู่เลยเล่าทำไมต้องตัดเป็นนิมิตให้อานนท์อาราธนาแต่ก่อน
อ๋อเดี๋ยวท่านผู้นี้ถามมาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงนิมิตโอภาสกับพระอานนท์น่ะคล้ายๆแสดงว่าพระองค์ก็อยากจะอยู่ในโลกทำไมพระองค์ไม่แสดงอิทธิฤทธิ์ให้อยู่ต่อไปเลยทำไมต้องให้พระอานนท์อาราธนามาเรื่องอะไร เรื่องนี้สำคัญ สำหรับปัญหาข้อนี้เราต้องพิจารณาคำว่ากัปกับยิ่งกว่ากัป กัปปะในที่นี้หมายถึงอายุกัปปะไม่ใช่โลกกับกัปปะนะ อายุกัปปะของมนุษย์ อายุกัปปะของมนุษย์ไม่ใช่ว่าอยู่กันนั่งค้ำฟ้าค้ำดินไม่ใช่ กัปปะในครั้งนั้นน่ะนิยมเอาอายุการของมนุษย์แต่ละครั้งเป็นเกณฑ์เช่นครั้งพุทธกาลมนุษย์มีกำหนดอายุ120ปีเป็นอย่างสูง เวลานี้ถอยลงมาเรื่อย ครั้งนั้นเมื่อสมัย 2,000 ปีมาแล้วกำหนด120ปีเป็นอย่างสูง ถ้าพระพุทธเจ้าจะทรงอยู่ได้ก็อยู่ไม่เกิน120ปี ที่จะทรงอยู่ได้ แต่ทำไมพระองค์จึงต้องให้พระอานนท์อาราธนา ก็เพราะว่าพระองค์เองน่ะ พูดง่ายๆว่า เวลานั้นน่ะถ้าพระองค์จะดับขันก็ดับได้ แต่ไม่ดับขันก็ไม่ดับได้ด้วยอาศัยอิทธิบาทภาวนาอันประกอบด้วยประธานสังขาร พูดง่ายๆว่าเข้าอนิมิตเจโต สมาบัติเมื่อเข้าอนิมิตเจโตสมาบัติแล้วก็สามารถขับไล่บรรดาอาพาธปรับปรุงร่างกายให้มีพละกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้ ก็มีพระชนชีพต่อไปอีกสัก10 ปี 20 ปีแต่ยังไงก็ตามไม่เกิน120จะต้องนิพพานแน่ เหตุที่พระอานนท์อาราธนาน่ะเวลานั้นพระองค์ก็เด็กบอกกับพระอานนท์แล้วว่าแก่งอมแล้วร่างกายเราเหมือนเกวียนค่ำคร่าที่ต้องอาศัยไม้ไผ่กระทะประทัง เนี่ยถ้าจะอยู่ได้ก็อยู่ด้วยกำลังใจตัวเดียวที่จะทำให้สรีระพระองค์อยู่ได้ ถ้าพระอานนท์อาราธนาเข้า พระองค์ก็จะได้ อาศัยที่พระอานนท์อาราธนาน่ะคล้ายๆว่า ทำให้พระองค์น่ะ มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อไปตามคำอาราธนาแต่เมื่อไม่มีใครอาราธนาแล้วพระองค์ก็ทอดอะไรบอกว่าถึงการที่เราจะดับขันแล้ว เรื่องของเรื่องเพียงเท่านี้ เรื่องของเรื่องเพียงเท่านี้เองคือต้องการให้พระอานนท์น่ะ มาบอกมาอาราธนาบอกว่าขอให้อยู่ต่อไปเถอะเป็นการ ให้กำลังใจพูดง่ายๆให้กำลังใจให้กับพระองค์ แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่หมายว่าพระพุทธเจ้าต้องอาศัยพึ่งคนอื่นนะไม่ใช่นะ ต้องหมายอย่างหนึ่งว่าที่คำว่าให้กำลังใจน่ะ พูดง่ายๆว่าเหมือนคนเรา เหมือนพระมหากษัตริย์ธรรมดาพระมหากษัตริย์ที่ได้มูรธาภิเษกแล้ว ย่อมมีสิทธิที่จะเสด็จเข้านอกออกในได้ใช่ไหม สิทธิอำนาจมีอยู่จะเข้าไปบ้านใดเมืองใดได้หมดกษัตริย์ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชอำนาจอยู่กับมือหมด ทำอะไรก็ทำได้ แม้แต่จะเสวยราชโดยการสืบสันตติวงศ์ก็เป็นได้ แต่ทำไมต้องอาศัยพราหมณ์ เวลาขึ้นประทับนั่งพระแท่นพระตรบิดในวันบรมราชาภิเษกต้องอาศัยพราหมณ์ ถวายแผ่นดิน ถวายแผ่นดินแล้วก็พวกขุนนางเวียงวังคลังนาขุนนางเวียงถวายเมืองขุนนางวังถวายกุญแจวังขุนนางนาถวายผืนนาบอกกล่าวคำถวายแล้วก็ทรงรับเป็นพิธีการรับเป็นพิธีการ ความจริงนะถึงไม่มีพิธีอย่างนี้ก็ทรงเป็นกษัตริย์เป็นสมบูรณ์แล้ว โดยนิตินัยแล้วนับจากวินาทีแรกที่กษัตริย์องค์เก่าสวรรคตและพระองค์เป็นสืบสันติวงศ์ แต่ที่ต้องให้มีพิธีกรรมอย่างนี้น่ะเท่ากับเป็นการยืนยันอีกทีหนึ่ง ยืนยันความปรารถนาเป็นอเนกสโมสรนิกรสมมุติขึ้นมาฉันใดพระผู้มีพระภาคก็ฉันนั้นพระองค์เป็นธรรมราชา มีสิทธิมีกำลังใจมีอำนาจพละสมาบัติที่จะทำอย่างง้นทำอย่างนี้ได้หมด แต่ก็ต้องรอโอกาสให้สาวกอาราธนาเปิดโอกาสให้สาวกอาราธนาก่อนเมื่อสาวกอาราธนาแล้วพระองค์ก็เอาละเราจะอยู่ต่อไปละอุปมาเหมือนพระมหากษัตริย์รับอาราธนาจากอเนกสโมสรนิกรสมมุติขึ้นเป็นกษัตริย์ฉันใดก็ฉันนั้น
นั่นก็แปลว่ายังอยากอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ยังอยากไม่ใช่ยังอยากครับคำว่าอยากอยู่ไม่มีถ้าจะอยู่ก็อยู่ด้วยพละกำลังกรุณา ยังกรุณาต่อสัตวโลกอยู่ถ้าพระองค์จะอยู่เป็นประโยชน์ต่อสัตวโลกอีกสัก20 ปีพระองค์ก็ยินดีจะอยู่ยินดีในที่นี้เป็นฉันทะฉันทิฏฐิบาทไม่ใช่ตัณหาไม่ใช่เป็นฉันทิฏฐิบาท นะฉันทะตัณหาต่างกัน
ถ้าหากว่ามีพระทัยเมตตาก็เมตตาเลยไม่ต้องรออาราธนา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คือว่าถ้าอย่างนั้นน่ะพละกำลังพระองค์งอมเต็มทีแล้วเหมือนผลไม้กำลังจะหลุดจากขั้วจะหลุดไม่หลุดแหล่อยู่แล้วนะพระองค์ก็ปล่อยให้มันผลอยไปเลยถึงแม้จะผลอยไปเลยดับไปเลยแต่ผลงานที่พระองค์ทำก็ยังอยู่นี่เป็นประโยชน์กับสัตว์โลกอยู่อรหันต์ที่จะเป็นที่พึ่งของนาถาของโลกยังอยู่กันเยอะแยะ พระองค์ไม่กลัวอีกแล้วเพราะนั้นที่บอกว่าอิตมานไงล่ะอิตมานน่ะอิตมานความจริงมาอาราธนาตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้แล้วใหม่ๆนะ ที่สมุจลินมาอาราธนาแล้ว ในระหว่างที่เสวยวิมุตติสุขน่ะมารมาแล้วอาจจะปารานิโคตอีกแห่งหนึ่งมาอาราธนาบอกว่าพระโคดมขนขวายน้อยเถอะอย่าเลยอย่าไปตั้งศาสนาพุทธสั่งสอนชาวโลกให้เหนื่อยยากเลยเมื่อหลุดพ้นไปแล้วก็ตัดช่องน้อยนี้เอาตัวรอดรีบดับขันไปซะเลย พระศาสดาขับไล่มารบอกมารไม่ได้ ตราบใดสาวกสาวิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาของเรายังไม่สามารถ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมอยู่ยังไม่สามารถประกาศพรหมจรรย์ของเราด้วยดีให้ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุดยังไม่สามารถจะแก้ปรัปวาท ของคนต่างศาสนาต่างลัทธิที่มาย่ำยีต่อศาสนาได้ ตราบนั้นตถาคตยังไม่ ดับขันธนิพพาน พูดอย่างนั้นมารก็ลาไป ในพรรษาสุดท้ายที่อาพาธหนักในเมืองเวสาลีมารตัวนี้ก็โผล่เข้ามาอีก มาบอกว่าได้เวลาแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์จำคำปฏิญาณเมื่อ45 ปีก่อนโน้นได้ไหมที่พระองค์ประทับอยู่ที่อัชปาลนิโครธต้นไทรอันเป็นที่พักแห่งเด็กเลี้ยงแพะที่ตโมรุเวลาเสนานิคมจำได้ไหม มาทวนสัญญาเก่ากับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกจำได้อย่ากลัวเลยมาร บัดนี้น่ะสาวกสาวิกาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราแพร่หลายแล้วพรหมจรรย์เราเป็นปึกแผ่นแล้ว สามารถประกาศธรรมทั้งไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดได้ดีแล้วสามารถแก้พระประวัติต่างๆได้ดีแล้วเอาละพราหมณ์แต่นี่อีก3 เดือนเราจะดับขันธปรินิพพานบอกกับพราหมณ์อย่างพราหมณ์อย่างนั้นบอกกับไอตมานอย่างนั้น อันนี้แหละเป็นสาเหตุว่าถึงแม้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเมื่ออายุ80ก็จริงก็ใช่ว่าพระองค์จะใจไม่ใส่ละกรรมตัดช่องน้อยทิ้งโลกไป ในเมื่อพระองค์ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับสาวกเต็มเปี่ยม ดูก่อนอานนท์กำมือของอาจารย์ไม่มีพระองค์แบมือให้กับลูกศิษย์หมดไม่มีว่าไอ้ตัวนี้ยักเอาไว้กูลูกศิษย์มันคิดล้างครูต้องยักเอาไว้ไม่ให้รู้ไม่มีพระเจ้าไม่มียักความรู้ไว้สำหรับหวงความรู้ไว้สำหรับอาจารย์ไม่มีบอกว่าความกำมือของอาจารย์ไม่มี เปิดเผยหมดเพราะฉะนั้นในเมื่อบรรดาพระสาวกทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคฤหัสถ์เขามีกำลังมีความสามารถ จะประกาศศาสนาด้วยดีแทนพระองค์ได้แล้วพระองค์ก็ ไว้วางพระทัยได้พร้อมที่จะนิพพานแล้วเพราะฉะนั้นถึงแม้นิพพานเมื่ออายุ80ก็ไม่ใช่ว่าเสียเมตตาเปล่าครับเปล่าแต่ถ้าอาราธนาแล้วยั่งยืนต่อไปอีกสัก20 ปีก็เป็นผลพลอยได้ของชาวโลกที่จะอยู่มีโอกาสเห็นหน้าพระองค์ต่อไปอีกนานๆเรื่องมีเพียงเท่านี้เองแหละครับ ถามบอกว่าลูกฆ่าพ่อเป็นอนันตริยกรรมตกนรกถึงอเวจีแต่ทำไมพระเจ้าอชาตศัตรูจึงฆ่าพ่อจึงไปตกแค่โลหกุมพีก็เพราะว่าอชาตศัตรูทำมหากุศลอุปถัมภ์ปฐมสังคายนาหนึ่ง บูรณะวัด18ตำบล รอบๆเมืองราชคฤห์หนึ่ง แล้วก็ กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิหลังจากฟัง สามัญญผลสูตรที่พระพุทธเจ้าแสดงหนึ่ง ทูลขอขมากรรมกับพระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เองหนึ่ง สี่ข้อนี้เลยผ่อนกรรมตกแค่โลหกุมพีแทนที่จะไปอยู่บางขวางก็อยู่แค่ละหูเรื่องแค่นั้น รับสารภาพกับศาลว่าฆ่าเขาจริงแล้วมีความดีอย่างอื่นมาชดเชยศาลก็เลยเมตตาตัดสินอยู่แค่ติดละหุก็พอ ไม่มีอะไร สมัยที่พระองค์ทรงเข้าพระนิพพาน ทราบบ้างหรือไม่ว่านางภิกษุณีสูญแล้วหรือยัง เพราะไม่ปรากฏว่ามีนางภิกษุณีเข้าร่วมในครั้งนั้น น่าจะปรากฏถ้ายังมีอยู่ถ้าสูญแล้วเหตุไรในสมัยหลังมาจึงปรากฏนางภิกษุณีขึ้นมาอีกขอความสว่างด้วยยังไม่สูญนางภิกษุณีมีอยู่สิครับในสมัยที่เมืองกุสินาราก็มีนางภิกษุณีอยู่ ถ้าไม่มีทำไมพระองค์ตรัสบอกว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดตรัสอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีความอนุสรณ์ถึงเรานะจงไปสู่สังเวชนียสถานสี่ตำบลน่ะไปปลงธรรมสังเวชที่นั่นจะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นๆพุทธพจน์ข้อนี้แสดงว่านางภิกษุณีมีอยู่ในครั้งพุทธเจ้านิพพานไม่ได้สูญหายไปไหน มีอยู่ อาจารย์บอกว่าพระมาลัยเกิดภายหลังพุทธเจ้านิพพานหลายร้อยปีจะไม่ขัดกับเรื่องที่ว่าพระโมคคัลลานะถูกพวกเดรัจฉีจ้างโจรทุบเพราะนำข่าวสารสัตว์นรกมาแจ้งกับประชาชนหรือ และในหนังสือเทศน์เรื่องมาลัยก็มีพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะกับพระมาลัยคนละองค์นะครับ คนละองค์พระโมคคัลลานะครั้งพุทธกาลพระมาลัยอยู่ในลังกา แล้วเรื่องที่เทศเรื่องเทศพระมาลัยมีเรื่องโมคคัลลานะเป็นเรื่องเล่าครั้งพุทธกาลเอามาเล่า แต่ลักษณะคล้ายกันคือไปลงมานรกไปเยี่ยมสวรรค์แล้วเอาบาปบุญมาเล่าให้ชาวโลกฟังคล้ายๆกัน ขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องอิทธิบาทสี่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้ชั่วกัปชั่วกัลป์ให้เห็นแจ้งด้วยไอ้ชั่วกัปชั่วกัลป์นี่กรุณาอย่านึกว่าเป็นอายุของโลกอยู่ค้ำฟ้าค้ำดินอย่านึกอย่างนั้นนะฮะเพียงแต่ชั่วอายุกัป อย่างคนนี้ถือว่า75ปีเป็นเกณฑ์อยู่เกิน75ก็ถือว่าอายุหนึ่งกัปแล้วจะบอกให้อายุ80ปีก็พูดเลยอายุเกินหนึ่งกัปไปแล้ว อายุขัยมนุษย์ปัจจุบันนี้75ปีเป็นอย่างสูงใครเกิน75ต้องเป็นลาภของชีวิตต้องเรียกว่าอยู่ได้เกินหนึ่งกัปเดี๋ยวนี้นะอายุเกิน75 76ขึ้นไปแล้วก็บอกฉลองอายุเกินหนึ่งกัปแจกบัตรฉลองอายุได้ มาแสดงมุทิตาบัตรว่าข้าพเจ้านี้อายุเกินหนึ่งกัปแล้วเขาถามว่าหนึ่งกัปหมายถึงอะไรหมายถึงอายุกัปปะไม่ใช่อายุของโลกอายุของโลกนะนับไปถ้วนปีกัปหนึ่ง อิทธิบาทสี่ในที่นี้นะหมายถึงชั้นทิฏฐิบาทประธานสังขาร จิตติทิบาทประธานสังขาร วิมังสิทธิบาทประธานสังขาร หมายถึงอย่างนี้อิทธิบาทสี่วิริยิทธิบาทประธานสังขาร คือว่าอิทธิบาทอันประกอบด้วยปาทานสังขารได้แก่กำลังแห่งสมาบัติ อย่างแรงกล้าคืออนิมิตเจโตสมาบัติ เมื่อเข้าอนิมิตเจโตสมาบัติแล้ว ก็สามารถขับไล่บรรดาอาพาธ ออกจากกายได้หมดทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าออกจากสมาบัติแล้วโรคที่มีอยู่ก็หายกำลังกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าดี อย่าว่าแต่พุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทำได้นะพระสงฆ์ในเมืองไทยก็ทำได้ ท่านอาจารย์มั่นภูริทัตตะ อาจารย์กรรมฐานมีชื่อในภาคอีสานที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ประมาณ10 กว่าปีเป็นอาจารย์ผู้กรรมฐานที่มีชื่อเสียงมาก ท่านผู้นี้ ครั้งหนึ่งเคยอาพาธหนัก ในถ้ำแห่งหนึ่ง แล้วก็ ท่านได้เข้าเจริญอิทธิบาทตามใน ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เข้าอนิมิตเจโตสมาบัติ พอออกจากสมาบัติแล้ว อาพาธที่เป็นอยู่หายเป็นปลิดทิ้งเลยร่างกายฟื้นฟูสุขภาพแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าหมดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนตลอดปีนั้นทันทีไม่มีเลยเนี่ย และอาพาธทีใดท่านก็เข้าสมาบัติขับไล่อาพาธทุกทีจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ต้องปล่อยไปตามธรรมดาสังขารฝืนสังขารไม่ได้แล้วปล่อยแล้วเป็นเรียกว่า อายุขยะมรณะ ตายโดยเหมือนผลไม้งอ สุกงอมหล่นลงจากขั้วเองไม่ใช่มีใครมาปลิดหรือว่าถูกอุบัติวะไม่เป็นอุบัติวะมรณะไม่เป็นกรรมขยะมรณะแต่เป็นอายุขยะมรณะถ้าเป็นอายุขยะมรณะแล้วไม่มีอำนาจใดๆมาฝืนได้ เนี่ยความตายเพราะสิ้นอายุถ้าตายเพราะสิ้นกรรมตายเพราะเหตุอุบัติเหตุอย่างนี้กรรมอื่นช่วยได้เช่นจะตายเพราะสิ้นกรรมเราสร้างกรรมดีไว้มากๆเป็นมหากุศล ปล่อยสัตว์ทำอภัยทานเยอะๆอันน่าอภัยทานก็ต่ออายุไปได้ พระองค์หนึ่งพระเป็นพระนวกะ บวชที่วัดราชประดิษฐ์หลายปีมาแล้ว แล้วก็เขียนลงในบทความเรื่องนวกะลำลึก ชิ้นหนึ่งบทความที่นั้นแกเล่าถึงเมื่อยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ บาดตายไปตั้ง3 วันแล้วฟื้นขึ้นมา ระหว่าง3 วันก็เห็นคนใส่เสื้อแดงกางเกงแดงมาเอาตัวแกไปหายมพบาล ไปถึงเข้าไปเขาเป็นศาลเปิดบัญชีดู บอกว่าเนี่ยถึงที่ตายแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องตายไปตามกรรม แกก็ตกใจ ระหว่างที่ตกใจก็มีเสียงร้องบอกว่าอย่าเพิ่งเขายังไม่ควรถึงที่ตาย อ้าวเสียงอะไรมาร้องออกมาล่ะมองไปเต่าตัวหนึ่งคลานออกมาจากใต้แท่นยมพบาล บอกว่าเขายังไม่ถึงที่ เมื่อเขายังเป็นเด็กอยู่เขาเคยช่วยฉัน ฉันถูกคนจับเอาไปจะไปต้มแกง เขาช่วยฉันเอาฉันไปปล่อยไปในนาเขาจะมีความดีอยู่เพราะฉะนั้นต้องต่ออายุให้เขาหน่อย ยมพบาลก็เปิดบัญชีดูอีกว่าเออจริงวันนั้นเดือนนั้น เจ้าเคยทำความดีด้วยการช่วยต่อชีวิตสัตว์เป็นอภัยทานเพราะนั้นจะต่ออายุให้ไปอีก10 ปีกลับไปเถอะไปอยู่อีก10 ปี ให้มันทำความดีไว้นะอย่าไปสร้างบาปอกุศลกรรมเข้า หลังจากนั้นแกก็ฟื้นขึ้นเขาพามาส่งแล้วก็ฟื้นแต่นั้นมาแกเชื่อบุญเชื่อกรรมเลยตอนนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวนี้เชื่อเลย เนี่ยเวลานี้ผู้เล่าก็ยังมีชีวิตอยู่เป็นคฤหัสถ์แล้ว เพียงความดีช่วยเต่าตัวหนึ่งต่ออายุถึง10 ปี อันนี้เรียกว่ากรรมขยะบรณะ แต่เพราะเอิญมีกรรมดีมาตัด มาช่วย เลยต่ออายุได้แต่ถ้าเป็นอายุขยะบรณะแล้วไม่มีทางนะแกจะอายุ90ประงับแล้วบอกขอต่อไปอีกสัก30 ปีเธอโอ้ไม่ได้การละแกอายุขยะผลไม้ที่งอมต้องหล่นแล้วเนี่ยลืมอย่างนั้น พระนักศึกษาเลขที่42ถามมาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วยังไม่ได้ถวายพระเพลิงรอให้พระมหากัสสปเดินทางมาถึงเสียก่อนเมื่อพระมหากัสสปถวายความเคารพตามตำนานว่าพระองค์ยื่นพระฝ่าพระบาทออกมาให้พระมหากัสสปนมัสการข้อนี้มีความจริงเพียงใดเมื่อถวายพระเพลิงปรากฏว่ามีไฟลุกขึ้นมาเองโดยไม่มีใครเผาข้อนี้มีความจริงเพียงใดจริงทุกข้อเป็นพุทธปาฏิหาริย์พระมหากัสสปมาจะถวายบังคมพระพุทธบาทสองข้างก็ยื่นออกมานี่ก็เป็นพุทธปาฏิหาริย์เป็นความจริง ไฟเผาขึ้นเองก็เป็นไฟเทวดาจุดเทวดาจุดไฟ ไฟสวรรค์ ลงมาจากสวรรค์ลงมาพูดง่ายๆว่าเป็นความร้อนจากเตโชธาตุในธรรมชาติลุกพรึบขึ้นมา แม่อัศจรรย์ในข้อนี้เป็นได้เวลานี้ก็เป็นได้ไม่เชื่อก็เอาไม้สองอันไปสีกันเนี่ยเอากระจกไปส่องดูก็ไฟสวรรค์พรึบขึ้นมาเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องอาศัยไม้ขีดไม่ต้อง หรือไอ้ของร้อนๆกระจกร้อนๆน่ะไป ตั้งเงาเผาแดดเอาแสงแดดเข้ากระดาษประเดี๋ยวกระดาษลุกไหม้เลยนี่ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น เป็นความจริงครับข้อนี้ฮะ อาตมาขอถามเรื่องพระพุทธเจ้าไม่ใหญ่กว่าคนเราแต่ในอรรถกถาเสนาสนะขันธกะ เสนาสนะขันธกะตอนว่าด้วยเท้าเตียงและตั่งให้มีเท้าสูงไม่เกิน8 นิ้วพระสุคต ท่านแก้ประมาณนิ้วพระสุคตว่า3 นิ้วบุรุษกลางคน เป็น1 นิ้วสุคตพระสุคต3 คืบคนกลางคนเท่า1 คืบพระสุคต ได้ความว่าพระองค์คงจะใหญ่กว่าคนเราถึง3 เท่า ทุกๆส่วน และลักษณะบุรุษที่ว่ามีนิ้วพระหัตถ์เสมอกันเป็นต้นช่วยแก้สงสัยด้วย เรื่องนี้ท่านก็อ่านแล้วว่าเป็นอรรถกถา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ。